เข้ามาที่หน้า Home ของ Google Gemini กันเลย ในการสร้างอินโฟกราฟิก สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเลือกเป็น Canvas ยกตัวอย่างให้เขา research ข้อมูล สมมุติว่าเราจะนำเสนอข้อมูลประชากรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เขาสรุปเป็นข้อมูลให้กับเราก่อน โดยคุณน้ำจะใส่ prompt นะคะ ไปว่าสรุปจำนวนประชากรไทย โดยแบ่งเป็นชายหญิงและแบ่งไปตามช่วงอายุภูมิภาค หลังจากนั้นให้เขาประมวลผลออกมาเป็นข้อมูลใน Canvas ก่อน หรือว่าใส่ข้อมูลของเราเข้าไปได้เลย ก็จะออกมาเป็นข้อมูลใน Canvas ทางด้านขวามือเรียบร้อยแล้วทำเป็นอินโฟกราฟิกให้เราเข้าไปที่สร้างนะคะ ทางด้านขวามือบน เลือกอินโฟกราฟิกเลยค่ะ Process อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ปรับแต่งในเรื่องของโทนสีก็ยังสามารถที่จะทำได้นะคะ ใส่คำสั่งเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ ช่วยปรับเป็นโทนสีแบบแนว corporate เพิ่มไอคอนเข้าไปด้วย กดส่งเลยค่ะ นี่เช็คสักนิดนึงนะคะ การนำไปใช้ตรงนี้ง่ายมากอีกเช่นเดียวกัน ให้เรามองไปที่ทางด้านขวาบนกดแชร์ ใครอยากจะนำกราฟเนี่ยไปใช้เป็นไฟล์ pdf บ้างนะคะ จะสามารถทำยังไงได้